นี่คือ
ผมถอย
เกลื่อนไปหมด ไหนอย่าสั่นนะ
ผมจะเอาจาก
ทำอะไรกันจ๊ะ สร้างบ้าน
ทำบ้านกันหิมะ
หิมะจะตกแล้วเนี่ยจะทันไหมเนี่ย
ทัน ต้องทันอยู่แล้ว ผมยันชั้นสองด้วย เรื่องก็ติดตัวล็อกให้แน่นหนา มันจะได้ไม่สามารถดึงได้
คนตอนนี้หลังคาบ้านอะไรผมก็ติดเหมือนกัน
บ้านกันหิมะ
ตัวล็อกกับหลังคาบ้านเรา
เออ
ว่าเราจะได้ไม่ปลิวเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้หลังคาบ้านเราปลิวหายเลย
ครั้งนี้จะรอดไหม น้องคิดว่าไม่น่าจะรอดได้แต่เมื่อ
ผมคิดว่าน่าจะรอด
แม่น่าจะไม่รอดเหมือนกันเนี่ยโอ้ หิมะอะไรมันเจ็บเท้ามากเลยนะเนี่ย
ผมติดตัวจะเรียบร้อยทีนี้ไอ้ที่มันก็ต้องใช้แรงเยอะกว่าจะดึงมันอยู่ได้
มันจะติดตัวล็อกกับหลังคาบ้านเราไว้เยอะเลย
คุณล็อก
ผมก็ติดตัวล็อกอยู่ ตรงนี้จะพังแล้วผมก็เลยติด
มันติดตั้งเสร็จ
คุณทำอะไรเนี่ย คุณเอาเบาเลยสิ แล้วก็จะดึงมาเยอะดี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 
เพราะว่ามันดึงไม่ไหวใช่ไหม
คุณถ้ามันลมแรงขนาดนี้มันจะพัด บ้านเราค่ะไปได้เพราะผมลองทดลองดูแล้ว ผมก็ต้องเสริมตัวนี้
ผมก็ต้องเสริมที่ กินไม่ให้มันไป
นี่ พร้อมเอาสั้นๆหน่อย
อ่ะโทรมาแล้ว อ่ะสัมภาษณ์หน่อยไหนครับเนี่ย อ่ะ
อยู่ตรงห้องนอนไง
อ๋อมาแล้วเหรอ
ไม่ให้ DJI อ่ะ
อ๋อโอเค
เออโอเคแป๊บนึงจ้ะ
อืมอืม
ไป
อืม
มันติดกับหลังคาให้ดีแม่นคง
อ๋อ
มันแม่นมากไม่ให้หลุดสักกระปิ๊บเดียว
เขาบอกฝนจะตก17 18 19เนี้ยลูก มันจะตกจริงหรือเปล่า
คุณไม่ช่วยผมทำหลังคา
คุณช่วยไม่ได้คุณต้อง
ปฏิบัติการบ้านกันหิมะ เรา
เขาต้องใช้สกเทป100เทปมาทำให้บ้านเขาแข็ง แรง ถ้าบ้านเขาไม่สามารถแข็งแรงพอที่จะทนได้บ้านเขาก็จบเทปมันเมื่อกี้แน่ มันก็ช่วยพยุงไม่ให้บ้านไปอยู่ไปไกลมโหฬารเหมือนเมื่อกี้แน่
อือหือ
เขามั่นใจสุดๆผมมั่นใจว่าทุกคนต้องปลอดภัย มั่นใจ ทุกคนต้องปลอดภัย อันนี้เรา มีกันเยอะนะ รู้จักนิวฮาบิโก้และน่าจะแข็งแรงเจี๊ยบเลยล่ะ แล้วแต่
หนึ่ง ล็อก หนึ่ง
มีไม้กระทาและ
ไม่กระทา
มีและ
อืม อ๋อ
มีไม้กระทาครับอีทำให้บ้านหนูไม่แข็งแรง อี
ไม่เคยเนี่ย
ไม้กระทาคุณผมแอบใช้ไม้กระทาคุณทำให้บ้านมันแข็งแรงคุณต้องใช้ไม้กระทานะ
เจอรถเขาได้ค่ะ
อืม เบาเบา
อะไรใช่วิธีใช้ไม้กระทานะโฮโรอิโมจิ ผมใช้ผิดเหมือนกันเหรอเนี่ยเราใช้ไม้กระทาไม่เป็นหรือไงเราต้องฝึกเราใช้ไม้กระทาแปลกๆของพวกเรานะ เพราะว่าเราใช้ไม่เป็นกด
อืม
ER แปลว่า ช็อตไฟฟ้ากด EX แปลว่าทำให้มือบ้านแข็งแงขึ้นแล้วผมเรียนรู้มาครบแล้ว กด EX แล้วกัน ไปแข็งแรงนี่ คุณแต่ว่าทำไมบ้านนี้ดูธรรมดาเกินไปอ่ะ
อืม
บ้านนี้ธรรมดาเกินไปทำไมไม่ทำเขนนักกล้ามล่ะ
อืม
ทำไมไม่ทำเขนนักกล้ามให้มันเป็นบ้านนักกล้ามล่ะ มันต้องบ้าน ตอกกุ้ม คุณตรงนี้ล่ะ แล้วตรงนี้ล่ะ นี่ไง
อ้าวมันเริ่มยังล่ะ
เริ่มแล้วแต่ว่าเราต้องเอาหิมะมาทางนี้นะ
อย่าเพิ่ง คุณเราต้องปิดให้มันช้าหน่อย
บ้าน ภูมิ บ้าน
แม่ นะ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  นะนะ นี่อะไรหิมะตก นะนะ
ผมถ่ายบ้านคุณอยู่นะ แม่พอยังพร้อมกดตะนูนยัง
อืม